โรงเรียนท่าลาด ตั้งอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ หนึ่ง ตำบลท่าลาด อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต เจ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้คติธรรมที่ว่า ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วของนรชน ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์คือใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน คือสีเหลือง และสีน้ำเงิน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน มีจำนวนนักเรียนกว่า ห้าร้อย คน มีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการสู่มาตรฐานสากล ก้าวทันเทคโนโลยีมีคุณธรรม อยู่บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายและพันธกิจที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านคุณภาพของผู้เรียน ด้านบริหารและการจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาของนายสมศักดิ์นวลประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลาด และนางสาวนันทิกาเทตรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลาด โดยโรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็นสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ สอง ด้านการบริหารงบประมาณ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล สี่ ด้านการบริหารทั่วไป โดยผู้บริหารยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และการใช้วงจรคุณภาพมาช่วยในการบริหารจัดการตามวงจรคุณภาพเดมมิง โรงเรียนท่าลาดมีการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โดยยึดหลักว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ โดยมีลักษณะการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนท่าลาดมุ่งพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดการเตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นทักษะพื้นฐาน ด้านการอ่าน การเขียน การคำนวณ ทักษะการคิดพื้นฐาน การติดต่อสื่อสาร กระบวนการเรียนรู้ทางสังคม และพื้นฐานความเป็นมนุษย์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์และสมดุล ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และวัฒนธรรม โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัดและความสนใจของตนเอง ส่งเสริมการพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตน มีทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถคิดแก้ปัญหาได้ มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะการใช้เทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ ความคิดความดีงาม ภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ หรือการศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้าน สนองต่อความสามารถความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคน ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ มีทักษะในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยี ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ มุ่งพัฒนาตนเองและประเทศตามบริบทของตน มีความสามารถเป็นผู้นำและเป็นผู้ให้บริการชุมชนในด้านต่างๆ รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ ผลการทดสอบด้านการอ่านระดับชาติ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการทดสอบดังนี้ อ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ยรวม สี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง คะแนน อ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยรวม สี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งหมด เก้าสิบสองจุดห้าหนึ่ง คะแนน โดยมีนักเรียนได้รับคะแนนสอบ อาร์ ที สูงสุด หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ได้แก่ เด็กหญิงวรัตยา โรยไทยสงฆ์ เด็กหญิงกิ่งแก้ว ศรีเชียงหา เด็กหญิงปนัสยา หิงไทยสงฆ์ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยรวม เจ็ดสิบสามจุดสี่ศูนย์ คะแนน วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยรวม สี่สิบสามจุดสามศูนย์ คะแนน คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน โดยมีนักเรียนได้รับคะแนนสอบ เอ็น ที สูงสุด หนึ่งร้อย คะแนนเต็มได้แก่ เด็กชายธนกฤษ วัชรวิชานันท์ รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ เด็กหญิงณัฐฐา ช่างบุ รายวิชาภาษาไทย ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ และแสดงว่า โรงเรียนท่าลาด ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเหรียญทองรวม สิบเอ็ด เหรียญ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เป็นการสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ พัฒนาผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความพร้อมทั้งสมรรถนะและศักยภาพ พัฒนาโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการสามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน พร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเอกชน บ้านวัด ศาสนารัฐ และโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และห่างไกลจากยาเสพติด โรงเรียนท่าลาด ขอขอบคุณค่ะ